จะสมัครทหารเฮ้ยงานเข้าแล้ว
แม่ใหญ่ติ๋ง แม่ใหญ่ติ๋งจะสมัครทหารนะ
เออนะนี่ผู้กองอะตอมโอ้โหสวยนะ ได้ไงเห็นไหม เออ
วันนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว
ฮะ แม่ทัพภาคไหนเนี่ย แม่ทัพติ๋ง
ไม่รับติ๋ง เขาเขา
เจ๊จิงเจ๊จิงมามาโอ้โหน้องอะตอมนะผู้กองอะตอมนะครับ
ไม่เขามีกองร้อยน้ำหวาน
เออโห
อันเนี้ยกองร้อยสวยหวานนะฮะ
นะ วันนี้ทีมงาน
นำโดยแม่ติ๋ง
ทีมงานคณะกรรมการธรรมอุทยานหัวใจละลายหมดเลยเนี่ย
ครับ
นะพี่เป็นไงบ้างพี่หัวใจยังอยู่กับพี่ไหม อะนะโอ้โหนะ เนี่ย ทีมงานมาดามเดียก็มาด้วย
วันนี้ครับพี่ก้องครับ
นะ
ทีมงานมาดามเดียนะครับได้นำเอาวัตถุมงคลนะครับ
ครับ
รุ่นเหนือเมฆนะครับมา
ครับรุ่นเหนือเมฆ
เมตตาให้หลวงปู่เนี่ย
อ่าท่านผู้กองครับผู้กองอะตอมครับแต่พี่ๆเขาอยากถ่ายรูปด้วยประมาณสองร้อยคนเนี่ยอนุญาตด้วยนะครับนะ อ่ารวมรวมรวมผมด้วยนะครับเด้อ รวมผมด้วยเด้อ <laughs> โอ้โหเทวราชเอาก่อนทุกคนเลยทุกงานเลย เนาะ เออนี่นี่หน่วยกล้าตายเนี่ยไปลุยเขามา
หลวงปู่หลวงปู่ขอขอพูดฮะฟังฟังหลวงปู่
ฟังฟังหลวงปู่สิว่าอย่าง
อาจจะได้หาเรื่องอยู่หรอก
สาธุ
สาธุโอ้ยหลวงปู่
อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลวงปู่บอกว่า
ปีนี้ห้าเรื่อง
ฮะ
ห้าเรื่อง
ปีนี้ได้ห้าเรื่องจริงไหม
ไม่หลวงปู่จะบอกบอกว่าปีนี้ห้าเรื่องนะไหมตะกี้ผมฟังถูกไหมฮะ
ตอนนี้ได้กี่เรื่องแล้ว
ตอนนี้สามนะครับ
สาม
มีเวลาอีกครึ่งปี
หลวงปู่ใช้คำว่าอาจจะได้ห้าเรื่องอยู่สาธุสิ
สา
สา
ธุ
ธุ ได้สามเรื่องแล้วปู่นะก่อนจะสิ้นปีขอให้ได้อีกสองเรื่องเหมือนหลวงปู่พูดเอาไว้เด้อ นะ โอ้ยก็ขึ้นตื่นเต้นแท่นนั่นพี่ย่องกันเนาะเมื่อนี้เนาะ พี่ย่องตื่นเต้นกว่าทุกคนนะนี่นะ เห็นผู้กองมานี่ไม่แกอยู่ในดวงใจแล้วในโทรศัพท์แกยังขึ้นโปรไฟล์ไว้เลยเนี่ย เออ โปรไฟล์แกนี่มีรูปนะท่านผู้กองอยู่เด้อนี่ไปดูเอาไอ้พี่กี นะ เอาก็เป็นจังสี่วะอันอันทีมงานอุทยานก็เป็นจังสี่วะ อ่ะ <laughs> ลงหัวเราะเลยเห็นไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวส่งส่งไปส่งไป รบกับเขมรเลยเนี่ยเนาะเออได้ได้ด้วนเสย อ่ะทุกท่านตั้งใจเด้อพนมมือขึ้นเด้อนะเดี๋ยวเราจะได้กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับวันนี้ก็ยินดีกับทุกท่านแล้วก็อนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับขอให้บุญนี้สำเร็จขอให้บุญนี้สำเร็จทำอะไรก็ขอให้สำเร็จแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายร่ำรวยคนที่ไปรบอยู่ชายก็ขอให้ปลอดภัยคนทุกคนนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุขอหลวงปู่มีตักกันที่แข็งแรงมีอายุที่ยืนยาวเท่ากันกับพระอานนท์สาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นคือหนึ่งร้อยยี่สิบปีขอให้ลูกหลานที่มาวันนี้มีหนี้ขอให้หมดหนี้ทุกคนทุกคนนะปู่เด้อ กลับบ้านไปขอให้ร่ำรวยขอให้กลายเป็นเศรษฐีทุกคนทุกคนนะปู่เด้อ ร่ำรวยแล้วก็ขอให้ได้มาสร้างร่วมบุญกับองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์วันนี้นะครับเอาเดี๋ยวเชิญท่านผู้กองอะตอมฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวเทวราชจะจะอุ้มไว้คนเดียวไม่เอา อ่า นะ เทวราชนี่ไม่ห่างเลยเด้อเทวราชนี่เด้อ นะ นะ เดี๋ยวเจอกันกับพี่จีแน่นอนวันนี้เทวราชเนี่ยต้องเคลียร์กันกับพี่จีแล้ว นะ <laughs> พี่ยองก็จะเคลียร์ด้วย <laughs> เออเอานั่งลงนะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเดี๋ยวพระอาจารย์โยน โยนพวงมาลัยโยนกล้วยไปเราจะได้รับเอานะครับนั่งลงก่อนเด้อนะเอา โยนสิ่งของให้พวกเราถือว่าเป็นการโยนให้กำลังใจนะอย่าได้คิดเป็นอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวมาดามนั่งรอเดี๋ยวนี้ก่อนเด้อมาดามนั่งรอเดี๋ยวนี้ก่อนตรงนี้หลวงปู่จะเดินไม่ใช่เลยหรอกนะเดี๋ยวหลวงปู่ท่านจะเดินมาตรงนี้เนาะนะครับเอาเดี๋ยวเชิญนั่งนั่งรอด้านข้างก่อน นะครับ นะเป็นพี่เป็นน้องกันเอา มีพวงมาลัยที่หลวงปู่เสกไว้ดีแล้วจะโยนให้ฝั่งข้างหน้าห้อง นะเออ เออเอา เออมายกมาด้านเนี้ย เออเอาหลวงปู่จะโยนพวงมาลัยเลยเด้อเอาเตรียมตัวจึ๊บเอา
เอาเดี๋ยว
เตรียมตัว
ลาหลวงปู่นะลาหลวงปู่
เออเอาหลวงปู่จะโยนให้ใคร ผู้กองอะตอมหรือเปล่าผู้กองอะตอมหรือเปล่าจะได้เอา เออ เออหลวงปู่บอกเอาไปให้เขาเลย หลวงปู่บอกไปให้ผู้กองเลยเอาสาธุนะครับ นะเอา ก็เป็นบุญของพวกเรานะครับ วันนี้ นะครับ หลวงพ่อนะครับ ท่านพระครูสุขุมนะครับจาก
เดี๋ยวลาหลวงปู่นะครับ
วัดบ้านอย่างนอกบ้านนี้ โอ้เจ้าคุณ เจ้าคุณสุขุมนะครับก็มาด้วยนะครับนะเจ้าคุณสุขุมนะครับเออ อันผู้ใดอยากฟังงานเรื่อง เรื่องในหัวเราไปหาเจ้าคุณสุขุมนี่แหละเนาะวันนี้ท่านเนี่ยเดินทางมาที่ ธรรมอุทยานวัดสวนธรรมปีตินะครับเนาะ
ขอบคุณสำหรับดอกไม้เป็นกำลังใจด้วยนะครับนะฮะขอให้อนุโมทนาด้วยทุกคนนะครับ
หลวงปู่ท่าน เมตตาทักทายกับลูกศิษย์ลูกหาอยู่ เออเอาเมตตาทักทายลูกศิษย์ลูกหา นะครับ ดันน้อยดันน้อยออกมาดันน้อยออกมาลูกออกมาออกมา
กับหลวงปู่ศิลานะครับนะฮะหลวงปู่จะเข้าพักแล้ววันนี้ก็ถือว่าได้รับพรกันทุกท่านนะครับ
เออยืนตรงนี้นะลูกหลวงปู่กำลังมาเนี่ย
อะไรใครปรุงอะไรหลวงปู่แล้วลูกมา
อ่า
ให้หลวงปู่ให้หลวงปู่แล้ว
เอายื่นยื่นให้หลวงปู่เลยลูกยื่นให้หลวงปู่เลยลูกไปเราก็ได้มา
นี่ดาว
อ่ามา
เอารับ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 
นี่ปู่ให้ตังค์นี่ปู่ให้ตังค์นี่
อ่า
เห็นไหมเออ
เออ
อ่าสาธุสาธุกับทุกท่านนะ
แน่นอนนี่ อ่าเอาเศรษฐีสาธุดังๆพร้อมกันสามครั้งครับ สาธุ สาธุ อนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อใครไม่รีบก็รอถวายเพล
สาธุขอบคุณนะครับ
เรา